สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยผมบีร้านวิลาศ One Stop Service วันนี้มากำลังเรียงรายเต็มคันนะครับ ของทั้งหมดนี้อยู่ตรงนี้เราจะประเคนขึ้นรถทั้งหมดนะครับในรถป้ายแดงคันนี้นะฮะออกจากศูนย์วิ่งตรงสู่ร้านเหมือนกันอีกคันนะครับวันนี้ นี่ครับเราจะยกหน้า สอง นิ้วหลัง standard นะครับด้วยโช้ค OEM สองจุดห้า ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเป็น TUNE SERIES ปรับ compression ได้ แปด step rebound ได้ แปด step พร้อมแม็ก OASIS นะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าลายแม่งโคตรโหดนะฮะ แล้วก็รัดกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะครับ แล้วก็ชุดดอกเพา ปีกนกปรับองศา กันโคลง AC Power หน้าหลังนะฮะ เสริมสมรรถนะด้วยดิสหลังเบรกของ RUNSTOP ครับ ส่วนด้านหน้าเราจะเป็นจานขยายของ RUNSTOP ใส่ผ้าเบรกเซรามิก GOOGAI KIRIN นั่นเองนะฮะ พร้อมกันแข้งของ ARB แล้ว กันชนท้ายของ HAMER นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นไง ไปครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA REVO GR คันนี้นะครับ ออกป้ายแดงสดๆ วิ่งจากจังหวัดตราดนะครับ วิ่งตรงสู่ร้านเรานะครับ ลูกค้าบอกผ่านมาหลายร้าน ไม่ทำครับ ต้องที่นี่ครับ ที่เดียว one stop service ที่ร้านเรานะครับ นี่ครับ สวดทรงนะครับ ข้างหน้าที่เรายกกัน สอง นิ้วนะ ด้านหลัง standard Mac Oasis พร้อมยัดยาง บี เอฟ Goodrich สองหกห้า ห้าสิบแปด นะครับ คันนี้ไม่มีเลี้ยวติด ลูกค้ามาถึงเรา สิบเอ็ดโมงนะครับ วันเดียวเราจัดจบภายในวันนั้นนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจโช้คแบบนี้ แม็กยางแบบนี้ จัดทรงแบบนี้นะฮะ หรืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับรถนะฮะ ติดต่อสายตรงหาผมครับ B ครับวิลาศ One Stop Service หรือตามนี้นะฮะ วันนี้ ขอบคุณมากนะครับ ไปก่อนครับ